กูอยากเล่นด่านนี้
เฮ้ยด่านนี้
เออ
I've got all the time in the world.
ไป ไปเล่นกันไปมึงไงไอบีกูรู้มึงชอบ
จะเลิกไปบีมไป
ขยันเลยเฮียเนี่ยชอบเลิก
อืม
ไม่เคยมีกูอะหลัง
เลิกจริงนะเว้ย
ซ้ายเลิกอะ
เอาเล่นเล่นตัวเนี้ยเล่น control เนี่ย
เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเบ็ดไอ้เหี้ย
ไม่เอาตัวเนี้ยกูขอร้องอะไม่เอาละ
เวยอะไรล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่งไม่เชื่อมั่นกูอะบีมมึงว่าไง
กดไปเลย
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ได้อยู่
ไม่เอาไม่เอา
กูให้ใจตัวนี้มากกว่า
แชมเบอร์มีประโยชน์กว่า
ไม่มีเฮียเสกมันวอลซอเอ้ยแล้วก็ slow ได้อีกเดี๋ยวมึงทำประโยชน์ให้ทีมหน่อยเดี๋ยววะเฮ้ย
ก็แถบกูอะคือร้านตัวอะไรดีอะ
เล่น Cypher ไปไม่เคยเห็นมึงเล่นเลย
มันเหงาอะ Cypher อะ
เหงาเลยยิงน้อยโดนบ่นเยอะ
วันนั้นไปเล่นกับวรุณก็แบกอยู่ Cypher กูอะเหี้ย ulti ดูมีประโยชน์
ความคล้ายกันเลย
กูผิดเองไงขี้อะ
ใช่ไง
กูผิดเองไงคุยมึงดูเลย
บอก ให้ Cypher
มันไม่มีล็อกดาวน์อะรีทง retake ไงอะไรเงี้ย
เกมหนึ่งมึงใช้ได้สี่รอบก็ถือว่าหรูแล้ว
ต้องด่านนะเนี่ยกูเล่นอะเพื่อนไม่ให้ไปตามเก็บอะตาละสี่อันนะมึงดูดิก่อนเข้า site อะ
ด้านไหนวะ
ไอ้ด่านสลิงยาวอะ
โอ้โห
ที่ที่เมื่อก่อนมันจะมีทุกฝั่งเลยอะที่เก็บอะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เหลือสองอันละ
Turret out.
Reloading.
ยาโฮยาโฮ
Dropping smokes.
Revealing area.
Enemy spotted A.
โคภาพ
No mercy.
โคภาพ on mid on mid โคภาพ
Reloading.
on mid โคภาพ on mid โคภาพ on mid ไอชอบ
ไอ้วันเฮเวน
Spike planted.
เอาประตูแตกเหรอ
โคภาพ on mid
Oh, top, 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 top.
What the fuck?
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
Message.
โอ้โหโคตรโดนเจ็ดแปดไอ้เหี้ยนัดเดียวเลน่าทำไม่ได้
ใครยิงเลยหน้าวะโคตรซากเลย
กูเนี่ย
ไอ้ยิงโคไว้เฮียโคตรซากเลยกับมึงอีก
กูฆ่าเลยเนี่ย
ไอ้นี่มันโซว่ายอนนักเก็บซากเนี่ย
ไม่รอให้กูยิงแท็บเคลียร์แท็บอะไรมาไอ้เจ็ดอะ
Scanning ahead.
Reloading. Dropping smokes.
เออแค่ไหน
Placing swarm grenade.
ดูตรงนี้อีกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
Reloading.
ภาพจำยังชัด
จุดนี้กูเช็คอะเฮ้ยแล้วมึงจะมาบล็อกกูทำ
กูโลกูกูกูตัวกูโลกูเป็นตัวบังให้มึง
อ่ะเนี่ยแทนที่เพื่อนมันจะไม่ตายมึงดูดิ
เกี่ยวเพื่อนมันออกยิงเองไอ้เหี้ยโทษเพื่อน
No peeking.
โทษมันทำไม
Market and city.
One enemy remaining. Team A.
แต่ไม่ทุเรศว่ะ
อืม
มันว่าอะไรวะ
ฟังไม่ทันด้วย
Dropping enemy spotted A. Reloading. Reloading.
Take flight.
จะไปเห็นจะไปเห็น
Reloading.
มันได้ยินเสียงใช่ไหมบิมเวลาจับโดนอะ
ได้ยินได้ยิน นัก
ตุ๊กตุ๊ก ตึ๊ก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  One I have one smoke. I smoke C T. Okay.
แจงแจงท็อปแจง
No peeking.
Enemy down.
Refreshing.
Feeling sight.
วันนี้
thirty seconds left.
เฮ้ยโอ้โหเมาส์หลุด
C T C T. One market one C T.
เหลือกี่ตัวสองตัวปะ
สองตัวสองตัว
สองสอง เล่นหน้าเสียงหลุดอีตายหาซะ
เล่นเล่นเล่น one เลน one C T.
One enemy remaining.
เล่นเล่นเล่น
My ult's ready. Last player standing.
โอ้โห hundred hundred five
ไม่ใช่
เฮ้ยโซว่าโชกุยว่ะเฮ้ย
I feel bad for them. I really do.
บอกแล้วให้วอร์มยิงบอทกลางอากาศไอ้เหี้ย
มันมีด้วยเหรอวะเฮียบอดกลางอากาศ
มึงมึงเล่นเสกใช่ป่ะมึงไปวอร์ตรงที่บอทจะเกิดอะ
อ๋อ
แล้วพอมันดุกดิกดุกดิกมันก็ตกเอง
กูต้องพยายามขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อ้าว step วอร์มมึงไม่ถึงไง
Turret out.
สรรหาด้วยเฮีย
Get out of my way.
Cutting their vision.
Enemy tag.
Here.
โอ้ซีเฮียซีเฮีย
No.
Go B, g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 o B.
มันไม่มี Cypher มันไม่มี Cypher เข้ามาเลย
Up one of these.
สี่สิบ forty Jett
Cypher mid
Five second have smoke.
เฮ้ยมึงดูข้างบนให้กูยังไงวะน่ะดูข้างบนกันยังไง
Heaven nine
Is everyone's tech still working?
งง มาก
เลยหน้ามัน snap snap อะเขาเรียกอะไร
สนิปสนิปแล้วกูไปดู
ที่ที่
Need a drop.
คลิปอะไรไปเถียงก็คนไทยใช้ศัพท์ก็ผิดนี่โดนเขาด่าว่า
อืม
Why you beam me
ตอน ไอ้ไผ่ดอกนี่เหี้ยทำไม่
Need a drop.
Why you beam me
อืม
แล้วถามมึงจะปล่อยลำแสงเหรอแล้วไปเถียงเขาด้วยนะไอ้สัส
เบรนเบรน ถ้ากูถ้ากูพูดได้ทุกภาษากูก็เก่งแล้วไผ่
Turret out.
ก็ประเด็นคือมึงไปเถียงมัน
เอ้าคนเถียงไม่ผิดนี่คนไม่รู้จะผิดได้ไง
Shock dart.
ถ้ากูรู้กูก็เก่งเลย
Reloading.
แต่เหมือนกัน
Dropping smokes. My ult is ready.
ปืนหน้าตาเนี่ย
Take flight.
Reloading.
วันนี้
Shock dart.
มาเก็ตไอทีมทู
Reloading.
ถอยแล้วนะบอล
No peeking.
เทเป็นเป็น ไปเลยไปเลยดูให้
แต่ไม่ได้มันอยู่นี่สองตัวสู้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 
กูคุยกับปอนไอ้สัตว์
thirty seconds left.
Back like I never left.
One enemy remaining.
ไอ้คือเด็ดจะเป็น
Deploying drone.
ตีดิตีดิ
You had your fun. Dropping my turn.
ตีไปไม่เจอใครละ
Enemy mark.
In sight.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Shot down.
You
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ในซ้ายตัวนึง
Scanning ahead. Enemy spotted B. Enemy spotted mid.
Have one of these. Sorry, not sorry. Refreshing.
One enemy remaining.
You are so
ไอ้เหี้ย Cypher มันก็สู้ชีวิตจัดแหละ
ไม่เล่นกันไงให้ตายสองตายสามว่างงว่ะ
เดินเข้า site ไม่เบ็ดไงครับ
งงว่ะแต่กูไปพีกับไอ้ครบที่มิดทุกตาตรงนี้ด้วย
หกตานี่มึงได้มันอย่างเดียวเลยวะเนี่ยเหี้ย
ฮะไม่ได้เลน่าด้วยได้โซว่าด้วยได้เจ็ตด้วย แต่ครบไปสามรอบแล้วนะ
Nowhere to run!
ไม่ใช่พวกเจ็ตหรอก
Leave him leave him Go back
I'm gonna die I'm gonna die I'm gonna die
ห่วยไอ้เหี้ย
โอ้มันเอาคืน ทู เอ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 
เดินหน้า pushing นะ
On your left on your left
No peeking.
โชว์เต็มโดดยิงว่ะ
I know exactly where you
Dropping a smoke. Our spike carrier is killed.
Spike down B. thirty seconds left.
Cutting their vision.
Last player standing.
ว่าถ้าเราโยกกันบ่อยอ่ะกูต้องไปอีกทีนึงอะถ้ามึงจะเล่นโยกกันบ่อยนะมึงไปจ่อถ้ามึงไปเล่น A เงี้ยกูไปตั้ง B แล้วไม่ปกติมันก็เข้าตลอดเจอ Cypher มึงก็โยกกันแล้วนั่นแหละมันจะตี B เนี่ยอ่ะมึงไปกูดู A I have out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  เลยสโกกูได้มาตั้งแต่สองตาที่แล้วแล้วด้วย
Take flight. Enemy mark.
Dropping smoke. Reloading. Here. Yeah.
มาจะ
Revealing area.
ไม่รอกูวะแต่ผม
Cutting their vision.
Gone. Reloading.
เฮ้ยออกไม่ได้ว่ะไอ้ปอนต้อง smoke ให้หน่อย
สิบวิ
Headshot.
Cannot cannot cannot
ไปได้นะบีม
ไอ้เกลอี
ตรงนี้ตัวตรงนี้ตัวไอ้ไอ้ไผ่
อืม
Dropping a smoke.
มึงได้ฟรีหนึ่งอะ market อะ
มันเห็นกูแล้ว
Stay down.
อ่ะอันเนี้ยไม่เห็นกู
One enemy remaining.
ไหลไปช่วยบีม
Last in here.
Spike planted.
Last player standing.
ข้างบน heaven ยิงประตู
Clutch.
ไอ้เหี้ยสุดไม่พอ
ใครแม่งปิดประตูวะไอ้เหี้ย
ไปทำพ่อมึงอ่ะป่วย
เออไอ้สัตว์
เนี่ยว่ากูอยู่มิดอ่ะเฮ้ย
เออเหี้ย
วันนี้เล่นไปดูรุ่นเลยนี่ว่า
จริง
Enemy spotted mid. Reloading.
Drop in a smoke.
เอ้าเอ้า
เอ้าเอ้า
Bye. Bye.
สวนกูไปเหรอโคตรเฮียเลยนะอันเนี้ย
Cypher here Cypher here Cypher here
กลัวอะไร Cypher วะอย่างกากเลยสัตว์ย่องไปเลย
No peeking. Drop in a smoke.
เช็คดี
ยังไม่ว่า
thirty seconds left. One enemy remaining.
Three. Spike planted. My ult is ready. Don't let you think about that one, alright?
ไอ้เหี้ยนี่เห็นกลางป่า
ๆ ยูทูบฮัลโหลยูทูบฮัลโหล TikTok
กูเปิด wallhack ไงบิมเห็นทะลุ map
ขนาดเปิดอยู่ใต้ตีนกูได้ไงวะ
ขี้ฟันนี่เหี้ย
เป็นก็แปลงเป็นแมงได้ไงเอ้ยโคปอม
Don't overthink it. That's my job.
ใครจะสโมกให้เพื่อน
มี smoke อะเล่นกันได้
Drop in a smoke.
โดนยิงหลังเมื่อกี้สัตว์
หลังอะไรโดนหน้าอะไรแหละมึงสวน
หน้าโดนเม็ดเป็นยิงมา
กูไปเฉย
Impeccable kill.
ไอ้เชี่ยแม่งโดดด้วยว่ะปอน
มึง warm bot บ่อยไม่ใช่เหรอ
No peeking.
Spike planted.
Here.
Reloading. Feeling F B I.
Reloading.
ใครไปเฮ้ยเหี้ยใกล้เฮ้ยประตูประตูประตู
Reloading.
ถ่ายหน้ามึงถ่ายให้กูหนึ่งตัวโอ้โหสองตัวหลัง
วันมาเช็ดวันมาเช็ด
ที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 
One enemy remaining.
ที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 
ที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 
ได้
Last one down.
เกิดมาตายเกิดมาตายยึดไม่
กลายเป็นกูไม่ได้สักตัวเลยนะ
สตีนนี่เขาไปยิงมาจากไหนเยอะแยะจังวะไอ้เหี้ยเล่นก็เข้า site ก็ไม่ได้เข้าจัดยิงได้ไหมมึงไม่ได้เข้า site เลยเนี่ยเราจากไหน
เขาเรียกว่าเลิกแบบมีสมองไอ้สัสกูไม่ได้เดินแบบว่าถอดสมองเดินไปเรื่อยที่
เกมมันติดได้ป่ะไผ่
ทับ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 
Dropping smoke.
โอ้โหโดนดัก
เขาเรียกว่าเลิกแบบมีสมอง
แล้วกูระแวง A short
โอ้ย reload อีกแล้ว
คนตาย
Last player standing.
Cypher here Cypher here Cypher here Go B go B go B อ่ะ Reyna ไหลมาอีก
Revealing area.
Spike dropped.
โอ้โห One shot one shot one shot one shot A shot
Last player standing.
โอเคอยู่ A หมดเลยปอนอยู่ A หมดเลย มีมีใกล้มึงก็มีตัวหนึ่งอะระวังไอ้นี่ market กู one shot
ก็บอดไปไล่ใน site ก็ได้กูเล่นมีตลอด
หนึ่งมึง
เล่นของแม่มึงละกัน
ไปแล้วครับพี่พี่ผมเก็บให้แล้วพี่อย่าดูดิพี่
เย็ดแม่
พี่ผมเก็บให้แล้วนี่ไงพี่
คำคุยอะไรสัตว์เหี้ย
No peeking.
เป็นเกม A พี่
คำพ่อ
ให้ผมเก็บบอทเลยเปล่า
แม่สัตว์เก็บเลยเหี้ย
พี่
ยิงกันให้หมดเลย วันทีวันทีวันที
อ๋อ Sova why you bet me two side two side
Low too low too low
One enemy remaining.
Side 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 side
พ่อ
Don't get
กูไม่
Sova why you bet me Sova why you bet me
Spike is safe.
ตัวสต็อปปิด
แม่
ถุย
Time. Only brought enough for me.
ถุยทะลุจอด้วยไอ้เหี้ยเด็กไม่คำคุยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยตัดมึงอีกตัวไอ้เหี้ยคิวจอไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเมื่อกี้ออกไปอย่างสวยแบบกูเดินตามเลน่าติดติดๆอ่ะไอ Sova ยืนทำอะไรไม่เล่นธนูเหมือนเป็นแบบเด็กได้ของเล่นใหม่อ่ะปอนอันนี้ดีกว่า
เสีย
มันคิดว่ามันเป็นฮอก
คนร้องอะร้อง
คิดว่ามึงเป็นฮอกอายหรือเปล่า
แบบ คิดในใจอะแอมพระรามปากเชื่อ
No peeking.
ปอนไปดู A ได้ปะ mid กูมีนี่อยู่กูดูให้ mid แล้ว
Not ready yet.
Spike down A.
Not ready yet. Have one of these.
One enemy remaining.
เก่งจริงๆ ตอนเขาไม่มีปืนอะ
Flawless.
อ๋อยิงเข้าดีเลย
We crushed them.
ลองที่
Oh, this reminds me of this one time where I uh
ทุกเออปัญญาอ่อน
ต้องพยายามเก็บ kill หน่อยช่วงนี้โคอะ
ยิงไม่ได้ก็ร้อง
นี่วิ่งนำเลยนะ ไม่รอด้วยฤทธิ์เลยนะตัวแค่เนี้ย
อืมมึงไปแพ็คนู่นกันหาพ่องสี่ตัว
แพ็กอะไร
แอะไรก่อน
เออ
เดี๋ยวนางเขาก็กลับไปช่วยแล้วบ่นอีกแล้วเฮียดูดิสังคม
เนี่ยสังคมคมเลี้ยงหมู happy happy view อ่ะบีสาวสวะสวะเฮีย
เดสมองมิด
Not ready yet. Not ready yet. Not ready yet. Drop in a smoke.
เอาละ
Here, catch.
นี่อยู่เพื่อน
เอาไปแล้วเลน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 ปะ
ยังยังยังปล่อย
Two mid two mid two mid Sova Reyna I think go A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 
Enemy spotted mid. Reloading.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Right here.
The gun.
Cutting their vision. Spike planted.
หกตัว
Last player standing.
กูยืน A ให้พี่อ่ะโว้ย
ถ้าจะทุบกระจกทำเหี้ยอะไรวะงง
ใครทุบไอ้เหี้ยไหนทุบ
นี่เจ็บอะ
ทุบหาคุณแม่มึงไงสัตว์
ไอ้มึงแค่เดินอ้อมมาตรงนี้มันยากตรงไหน
บีโลงอีกมึง
Revealing area.
Drop in a smoke. Have one of these.
Nowhere to run!
Spike down B.
อ๋อไอ้เชี่ยแล้วมันยิงอะไรแถวนี้วะ
Side, side.
Drop in a smoke.
One main, one side. Yeah, yeah, close to you, close to you.
One enemy remaining.
One more, one more. One more.
เมนเมน
แมนแมนไอ้ปอน
We made a mess of yourself.
มันมอเหี้ยพูดไปเรื่อยเลยสัตว์
So, uh, what's the plan?
วายก็ว่าหัวเลย
คุยกับมันไอ้เหี้ยนี่เสือกนะปอนดูดิ
Can I get this? No peeking.
กูว่าเฟกว่ะสโมกมิดแล้วน่ะแค่เอเคเค
ร้อยยี่สิบ
เดินเป็นวัตถุ
วัน เดโอเวอร์ฮิลแน่นอน
mid mid mid
ไอ้บิมไหลขึ้นละ
going mid going mid
My ult is ready.
You had your fun.
Spike down mid.
My turn.
อันตีไปเลย ชัวร์
Someone's in defender spawn.
Three gone.
เฮ้ยนี่อ่ะแล้วมันเกิดเลยสัตว์
Spike planted.
Get out of my way.
No peeking.
One enemy remaining.
รอเพื่อนได้รอเพื่อนได้รอเพื่อนได้คิวจอยโลเจ็ต go go go
Turret out.
Turret destroyed.
เพื่อนอยู่ซ้ายละขวาสวย
เล่นกันไงตายขึ้นสิบว่างง
ไม่ชอบไอ้ส้นตีนเนี่ย
Oh, almost done.
กูชอบมึงทั้งสองคนจัดเลยกูบอกเลยอย่าให้อย่าอย่าให้อยู่ร้านเกมเดียวกันนะไอ้เหี้ยจะลุกมาถีบคาถีบแบบ
อยากโดนต่อยอยากแก้มบวมอยากฟ้องแม่
เป็นเหี้ย แต่กระเบือยัดตูดอะฮะเหี้ย ควายเย็ดไม่
เรียกเรียกหลักขิกเวนสักกระเบือของ เอชัวร์เลยติดมันติดวันเวมอยู่ ไม่ตัวว่าสแกนมิดป่ะ ไอช็อต
Drop in a smoke.
เอ
เมนเมนเมน
I am the
เดี๋ยวยิงยิงไปเลยเมนเลยอ้วน เอ้า
No
อิสโมกอิสโมก
Here, cat.
Spike planted. Last player standing.
เมนวันเมน
โควันให้พีวัน
ต้องปิดปะ
ปิดปิดปิดแต่โคบอยู่ขวา
I know exactly where.
มึงใช้ทำไมวะ
ลนมีคนลน ตัวเป็นไอพีตัวเป็นไอพีตัวเป็นไอพี
ไอ้สโมกได้แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอห้าวิบินขอห้าวิ เฮ้ยมึงฟังไหมเนี่ยเฮ้ยมึงมึงปิดไมค์กูปะฮัลโหลเฮ้ยบอก
กูได้ยินแต่เข้ามาเล่นบีเข้ามาเล่นบี
รีบไปไหนวะ
บอกขอห้าวิกูจะมีสโมก
มันแม่งแม่งอยู่
ไอ้เหี้ย มึงอยู่ top frag ได้ไงวะไอ้สัตว์ เล่นมีสมองหน่อยดิเฮ้ย
มึงเล่นโง่
แม่ กูตัดได้เหมือนกันแหละมึงไปโทษคิวจอยนู่นไอ้เหี้ยอยู่เอแม่งไอ้สัตว์ไม่ทำหีแตกคุยอะไรตายก็กันไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้จอกไอ้สัตว์
เหี้ยเหลือกูสุดท้ายสัตว์
กูบอกให้มึงรอก่อนเหี้ยกู smoke main ได้อะเหี้ยแม่มึงไม่ยอมให้กู smoke อ่ะ
No peeking.
เอเอตามเอตาม
Drop in a smoke.
จะมองมิดจะมองไปทำนี้อะไรบอกเองสัตว์
เอ
บ่นไอ้เหี้ยไม่ smoke
เออมึงดูเล่นมิดแหละ
I want of these.
โลแหละใช้ออฟยิงไม่ตาย
Spike planted.
พอมึงเอ้ย
Enemy tag.
เวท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 
Reloading.
Drop in a smoke. In sight.
เอาเมนเอาไป
There they are.
มันช็อตมันช็อตมันช็อต มันไอช็อต
Last player standing. One enemy remaining. Last player standing.
I'm back for good.
ไม่ทัน
I'll see you in a minute.
หัน
อ่า sorry
โอ้ยช็อตเข้าพอดีเลยเหี้ย
ปอนเอาให้หมดไอ้เหี้ยตายยังเกลียดกันไอ้สัตว์ทุยจอก
ไม่มีอันตีคิดว่าจะลุกขึ้นไปยิงต่อได้วะ
ให้พวกกูมีอันติแบบมึงไม่ไหละไอ้เหี้ย
เออ
พวกมึงก็มี skill ของพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
พวกมึงก็มี skill ของพวกมึงมึงไม่ใช้ skill ของพวกมึงให้เป็นประโยชน์อะไอ้เหี้ยมาโทษกูทำไมอ่ะเฮ้ย
ให้หมดแล้ว
มาโทษกูทำไม ก็กูมี skill กูต้องใช้ skill ไอ้เหี้ย เย็ดแม่คุยคิวจอยเหี้ยอะไรกันไซไม่อยู่ไอ้สัตว์นรกไอ้เหี้ย
No peeking.
มันเวีย
ไอ้พูดแม่ง
แล้วกู one way ให้มึงไหมเย็ดแม่ไอ้สัตว์
No peeking.
ไม่ one way พ่อมึงไงไอ้เหี้ย กูก็วันเวให้ไอ้เหี้ยทำทำให้ก็บ่นทำไม่ทำก็บ่นไอ้เหี้ยเย็ดแม่ กูเว้ยเจ๊เข้าไทยแล้ว
ใช่
Yeah,
เดนเดนเดน
No more secrets.
One enemy remaining.
Main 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 forty forty nine
Defenders win.
Okay, done. Time to lower this
จีพ่อมึงไงสัตว์กูแบก
เรื่องเมืองเบิดที่ได้กูดูตลอด
แล้วกูดูตลอดปะล่ะเถียงไหมใต้ตีนไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้สัตว์
ไม่
เมื่อ
มึงใต้ตีนคิวจอยไอ้เหี้ย
ดูจังเลยพี่
ทำไมกูเหลือสองแต้มอีกแล้วเนี่ย น่าเบื่อ